ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ มาดูนานะครับมาดูข้าวนะครับ ข้าวตัวนี้นะครับ นานี้นะครับเป็นข้าวกขสิบห้านะครับ มาดูว่ามีรากออกหรือยังนะครับถ้าหากว่ามีนะครับพี่น้องก็ จะรู้ว่าข้าวกำลังจะกินปุ๋ยนะครับ จะมีรากสีขาวนะครับหากว่ายังไม่มีรากนะครับ ก็ยังไม่กินปุ๋ยนะครับครับวันนี้นะครับก็จะมานำ เสนอนะครับ นำ แนะนำนะครับให้ ใส่ปุ๋ยรับรวงนะครับ หากว่าน้ำไม่เยอะนะครับก็สามารถใส่ยูเรียนะครับ หนึ่งถึงสอง กิโลนะครับ แล้วก็เราก็มาผสมนะครับ นี่กำลังผสมยูเรียกับสูตรสิบห้า สิบห้านะครับ ถ้าหากว่าน้ำเยอะนะครับพี่น้องนะครับแนะนำ ให้ใส่ปุ๋ย ละลายช้านะครับก็คือปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้า สามตัวนะครับ ซึ่งมี ยูเรียนะครับ อยู่ประมาณ เก้าจุด เก้าสองห้า นะครับ แล้วก็มีแม่ปุ๋ยนะครับ ที่เป็นสูตร สิบแปด สี่หกศูนย์ นะครับอยู่ที่ สิบหกจุดสามศูนย์ห้า นะครับแล้วก็ มี ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะครับอยู่ที่ สิบสองจุดสองห้า นะครับ แล้วมาดูนะครับว่าข้าว ที่เราเพาะปลูกนะครับที่เราหว่านไปนะครับมี มีรากอกหรือยังนะครับ ซึ่ง รากตัวใหม่นะครับก็จะเป็นรากสีขาว นะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับ ข้าวนะครับก็จะกินปุ๋ยนะครับเมื่อถึงฤดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวกขสิบห้านะครับหรือว่าข้าวดอนะครับ ถ้าวันนี้วันที่ยี่สิบ เก้านะครับ ยังใส่ได้ไหมนะครับข้าวข้าวดอนะครับหรือว่าข้าวกขสิบห้านะครับ ใส่ได้นะครับพี่น้องนะครับเนื่องจากว่าบางพื้นที่นะครับ ก็ ไม่มีน้ำนะครับหากบางพื้นที่ก็มีน้ำเยอะนะครับ ถ้าน้ำเยอะก็แนะนำปุ๋ยสูตรเสมอนะครับสูตรสิบห้า สิบห้า ซึ่งเป็นปุ๋ยที่ปั้นเม็ดได้ดีนะครับ เม็ดนะครับกว่าที่จะละลายนะครับ อยู่ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ หากยูเรียนะครับก็ ถูกน้ำค้างก็ละลายแล้วนะครับ นี่ก็แนะนำนะครับพี่น้องนะครับหากน้ำไหลๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ใส่น้อยนะครับมาใส่นะครับ พี่น้องนะครับหากว่า ข้าวอุดมสมบูรณ์นะครับ แนะนำนะครับในช่วงนี้นะครับใส่ปุ๋ยรับรวงนะครับหรือว่าใส่ปุ๋ยแต่งหน้านะครับได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับหน้าผืนนี้นะครับก็ จะใส่สูตรสิบห้าบวกกับยูเรียนะครับเพื่อ ให้ ธาตุอาหารนะครับครบนะครับ จะได้ออกรวงนะครับมีน้ำหนักนะครับ พี่น้องจะใส่ยูเรีย สดๆเลยได้ไหมได้นะครับพี่น้องนะครับเนื่องจากว่า ตามหลักวิชาการเกษตรนะครับ ให้ใส่ ห้าถึงสิบ นะครับ กิโลต่อไร่นะครับถ้าใส่เยอะนะครับ จะทำให้ ต้นข้าวเนาะอ่อนนะครับหรือว่ามี ใบเขียวเกินไปนะครับเวลาออกดอกนะครับก็จะทำให้ ข้าวไม่เต็มนะครับ อาจจะมีเม็ดรีดเม็ดรีดนะครับเยอะนะครับอันนี้ก็ บอกนะครับพี่น้องนะครับที่ทำนานะครับ หากว่าข้าวไม่สวยขนาดนี้นะครับ ก็สามารถใส่ยูเรียได้เยอะอยู่นะครับ ส่วนตัวนี้ใส่ประมาณ ไร่ละ สองถึงสาม กิโลนะครับบวกกับสูตร สิบห้า สิบห้า นะครับ ซึ่ง ปกติแล้วนะครับ ข้าวดอนะครับก็จะ เริ่มแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับ ก็ในช่วงนี้นะครับวัน ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ สิงหาคมนะครับแล้วก็ จะเริ่ม เป็นสาวนะครับหรือว่าตั้งท้องนะครับ หลังจากนี้ไปนะครับ ก็จะออกดอกนะครับ ปลายปลาย นะครับออกแล้วนะนะครับนี่คือรากนะครับ รากต้องกำลังจะออกนะครับ ถ้าหากว่ากินปุ๋ยนะครับก็จะออกตามปล้องนะครับพี่น้องนะครับถ้าพี่น้องอยากรู้นะครับก็ไปถอนดูนะครับ เราต้องถอนดูว่าข้าวทำไมไม่กินปุ๋ยนะครับ ข้าวจะยังไม่กินปุ๋ยนะครับหากยังไม่ถึงเวลานะครับ หากเราหว่านปุ๋ยนะครับลงไปนะครับก็จะใช้รากเก่านะครับ รากกำเนิดนะครับตั้งแต่ที่เราหว่านมานะครับหากว่า รากใหม่นะครับก็ ก็ยังนะครับหรือกำลังออกก็มีนะครับ ถ้ากำลังออกแสดงว่าข้าวนะครับ เริ่มจะกินปุ๋ยนะครับ ข้าวเขากำลังแต่งเนื้อแต่งตัวนะครับเป็นสาวนะครับ เป็นวัยรุ่นนะครับหลังจากนี้ไปนะครับ ประมาณวันที่ยี่สิบ ข้าวก็จะตั้งท้องนะครับ แล้วก็ปลายปลาย เดือนกันยานะครับก็จะออกดอกนะครับแล้วก็ได้เกี่ยวนะครับประมาณ วันที่สามสิบนะครับตุลานะครับหรือวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับเป็นต้นไปนะครับ ครับแนะนำนะครับสำหรับข้าวดอนะครับข้าวกขสิบห้านะครับหรือมะลิเบานะครับ สำหรับข้าวร้อยห้านะครับหรือมะลิหนักนะครับก็ใส่ในช่วงเดือน กันยายนนะครับวันที่สิบถึงวันที่สิบห้านะครับพอดีนะครับ ใส่หลังจากนั้นก็อาจจะไม่แข็งแรงนะครับต้นข้าวนะครับ ครับนี่คือบรรยากาศนะครับในช่วงเช้าๆนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณที่มานะครับแวะเวียนนะครับ มาดูนะครับผืนนานะครับ นาผืนนี้นะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ครับต่อไปนะครับก็จะมีพายุนะครับ เข้านะครับพี่น้องนะครับ ซึ่งจะเข้า ช่วงจังหวัดนครพนมนะครับแล้วก็เมืองเวียงจันทน์นะครับ ประเทศ ลาวนะครับ ผ่านอีสานตอนเหนือนะครับ แล้วก็เข้า ภาคเหนือนะครับ ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะครับจะทำให้ ภาคอีสานตอนบนนะครับ ก็จะมี ฝนตกชุกหนาแน่นนะครับมี ลมนะครับ และโชกแรงนะครับหรืออาจจะมีฝนตกน้ำท่วมฉับพลันนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับวันนี้นะครับพายุก็จะขึ้น ฝั่งนะครับ แล้วก็เข้า ภาคอีสานตอนบนนะครับแล้วก็จะมี พายุนะครับ พัดผ่านนะครับภาค ตอนออก เฉียงเหนือตอนบนนะครับเข้าสู่ จังหวัดพิษณุโลกเชียงใหม่เชียงรายนะครับอันนี้ก็แจ้ง ข่าวนะครับการที่มีพายุนะครับให้ระมัดระวังนะครับ โดยเฉพาะนะครับทางผ่านของพายุนะครับที่ผ่านมานะครับ ครับก็จะให้ดูแผนที่นะครับของพายุนะครับ พายุก็จะเข้านะครับ บนนะครับตรงเมืองดานังนะครับเข้าสู่ ประเทศ ลาวนะครับโดยจะผ่านนะครับ นครพนมนะครับแล้วก็ขอนแก่นนะครับเข้าสู่ พิษณุโลกนะครับเชียงใหม่เชียงรายนะครับ ขอให้พี่น้องนะครับ ระมัดระวังนะครับน้ำท่วมนะครับฉับพลันนะครับน้ำป่าไหลหลากนะครับ ในช่วงนี้ไว้ด้วยนะครับจนถึงวันที่ สี่ที่ห้านะครับ กันยายนนะครับนี่ก็คือการ ลักษณะทั่วไปนะครับของ ฝนฟ้าอากาศนะครับครับขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ